โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Dew and Dear channel ซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map Sans เหี้ยอะไรไม่รู้แต่ที่รู้คือ แบบนี้มันมี Easter egg อย่างหนึ่งนะครับ อย่าเรียกว่า Easter egg เลย เป็น sans ลับนะครับ ก็คือ sans ตัวนี้เลยนะครับบอกตรงๆแม่งเป็นแทงให้เพื่อนได้นะครับ แต่ข้อเสียอย่างหนักเลย ไม่มี skill โคตรชอบนะครับ แล้ววิธีการได้ตัวนี้เนี่ย ฟรีนะครับ แล้วดูเลือดเก้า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 โอ้โหไอ้เหี้ยหลักอะไรวะนั่นอะดูดิโดนลาวาโหแป๊บนึงนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน เกือบหนึ่งล้าน ถ้าบวกหนึ่งเลือดก็จะกลายเป็นหนึ่งล้านแล้วนะ ตัวนี้เป็นแทงให้เพื่อนได้นะครับ บอกเลย วิธีการได้ตัวนี้ก็อย่างนี้นะครับผม ให้เราไปตรง teleport to นี่ เสร็จปุ๊บไม่ได้อยู่ตรงอีเวนต์ไม่รับไม่ได้อยู่ ให้เราไปตรงนี้แป๊บหนึ่งไปหา Two Face Sans ก่อน ถ้าเรามีเพื่อนคนหนึ่งอะถ้ามีคนหนึ่งอะกำลังยืน เอ เอฟ เค ตรงเนี้ย สมมตินะ ถ้ามีเพื่อนเราคนหนึ่งยืน เอ เอฟ เค ตรงเนี้ย อันนี้ต้องฟังให้ดีนะครับผม เปิดเสียงดังสุดด้วยก็ได้นะครับเผื่ออาจจะมีเหี้ยอะไรรบกวน <laughs> เฮ้นี่ Two Face Sans นะครับ Two Face Sans แล้วก็ให้เรากระโดดหัวใส่เพื่อนนะครับ แล้วก็ไปตรงหัว ไปตรงด้านบนเลย เสร็จปุ๊บเราก็จะได้เป็น sans ตัวนั้นเลย แต่บอกเลยนะว่าแม่งเป็นแทงให้เพื่อนนะครับ จริง แทงให้เพื่อน โอเค ก็มาบอกเฉยๆนะครับ ส่วนที่เหลือก็ ก็จะมารีวิวแถบตรงนี้นะครับ Dark Error Sans ไอตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ Two Cross Sans บูเหี้ยอะไรไม่รู้ Sans แต่ที่รู้คือ เราจะมารีวิวทั้งสี่ตัวนะครับสี่ตัวพอ ไม่ไม่ต้องรีวิวเยอะ โอเค Dark Error ก็จะเป็นยังไงนะครับ โอ้ มีเลือดคาบด้วยยอดโบธรรมดาก็จะเป็นแบบดำๆนะครับ แล้วก็มีสปริงโบนโอ้สี่พันห้าสี่พันห้าร้อย เอช พี ยอดเลย ส่วนนี้ก็เป็นสาย อันนี้ไอ skill เนี่ยไอ skill เนี่ยไอ skill เนี่ยมันเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นเส้น error นะครับบอกถ้ามีใครชนแล้วเนี่ย จะติดเดินไม่ได้ แล้วบอกตรงเป็น skill เป็น skill ที่กวนตีนที่สุดได้นะครับ บูโบนก่อนนั่นแหละเออคนกากหาเรื่อง Gaster Buster Gaster Buster ไอ้สัสเรียกยังไงวะ โอเค ให้แนะนำไปตรงด้านล่างเดี๋ยวมามานะพวกนะเออ ให้ใช้เซตนี้นะครับสำหรับในโทรศัพท์นะ จัดการในคนกากันนี่แน่ ตายซะไอ้แก ตาย ตายซะไอ้แก นี่นะ เฮียอะไรเฮียอะไรนะคือ ช่างมัน เยี่ยมคนกากตายแล้วนะครับ คาสแตนตายเย่ ต่อ sans ตัวต่อไป ตัวนี้นะครับผม นี่ มันเหมือนเป็นแฟนที่เป็นผู้หญิงเหมือนอย่างนั้นเลย ไอ้เหี้ยอย่างกับน้ำหมึก คนน่าเกลียด โอ้โห skill แค่นี้ แนะนำให้ใช้เซตทางนี้ป่ะครับผม แม่งมีสามอาวุธก็ใช้ได้สามอาวุธอะเออ ก็หนึ่งก็คืออิงไอ้นี่นะครับ ก็คือ มันไว้กวนตีนอะเออมันเอาไว้กวนตีนนะครับกูบอกตรงกวนตีนได้กวนตีนที่ดีเลยนะครับ นี่เน่ คือแบบกดรัวๆได้เลยนะครับทุกคนบอกตรงโคตรกวนตีน ไอ้เหี้ยกูติดเหี้ยอะไรนะ ออก สิ่งที่สองนั่นก็คืออย่างนี้นะครับผม เส้น โอ้ โอ้ใช้ได้แล้วก็โบน โบนดำ เลือด เจ็ดพันห้าร้อย นะครับอันนี้ไว้กวนตีน มากกว่านะครับอันนี้ไว้ช่วยเพื่อนนะช่วยเพื่อนแบบว่า เพื่อนเนี่ยไม่ค่อยไหวแล้วก็เลยแบบขังศัตรูไว้แล้วเพื่อนก็ปล่อยพลังพิชพิชพิช แล้วประมาณนี้นะครับทุกคนโอเค sans ตัวต่อไปเลยนะครับ เออท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครมีโค้ดที่จะ ที่มันแบบมันยังใหม่อยู่อ่ะก็บอกผมนะด้วยนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวไป ไอ้เชี่ย Roblox noob Roblox noob oh my god โซนสาม เอ่อ reset มี reset หนึ่งไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ ฟราววี่เฟลแซน what the fuck อันนี้อะไรไม่รู้แต่ชื่อคือน่าจะโหดนะดู อ๋อ Undertale Hard Mode Sans ตัวสปอนจ์บ๊อบ นี่ Under เคียอะไรไม่รู้มาริโอ Story Ship Chara เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ Story Ship Chara กับ เอฟ อี Ship Chara มันต่างยังไงวะ ไม่รู้แต่ Story Ship Chara โหดกว่า Story Fail Chara เอ่อ Soul Tail Sans อ๋อเป็นดวงวิญญาณ sans ที่แบบ sans โดนฟันแต่ยังอยู่ อะไรประมาณนี้ใช่ไหม พูดถูกก็บอกมาได้นะครับ Horror Swap มันต่างยังไงวะ Horror Ship ไอ้เหี้ยนี่น่ากลัวนะเลยสัตว์ แป๊บนึงนะจะมาดูแถวนี้สักหน่อยนะครับผม Order Swap Order Swap พับลัดอันนี้มัน sans เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยวนะ <laughs> กูอย่างชอบเลย ดัตทาแซน เฟสสาม โอเค โอเดอร์ชิปคาร่า เอ่อ ดัตดิปิลิปพับลัด เออ เฮ้ยมีตรงนั้นอีกเหรอ เออร์เลอร์สวับ เจ็ดเค นี่นะเออร์เลอร์สวับ นับจำนวนกัน สิบร้อยพันหมื่นแสนได้วะ ไอ้เหี้ยไม่ได้ หรือว่ามันเป็นในนี่วะ ท่านผู้ชมมันคืออะไรวะไม่มีคำนี่ หรือว่ามันเป็น รีเซ็ตสองเปล่าวะแต่เพียงแค่ ที่ไม่พอ ใช่ไหม ตรงนั้นมีอีกเยอะเลย มีเท่าไหร่ร้อย พัน หมื่นแสนกูก็มีหกแสนนะ คืออะไรวะ ต่อไปอะ เออเออเรอดาแสน อ๋อ เออเรอดา ก็คืออันนั้นเป็นดาแซนอะ เป็นดาแซนอยู่แล้วแล้วแล้ว error มันก็ อันนี้ อันนี้ยังเป็น error อยู่ แต่ว่าดาร์ก็อันนี้ เออเออ ไอเชี่ย underworld อิง หรือว่ามันเป็น reset สี่วะ ตรงนั้นมันเป็น reset สี่แน่นอน เชื่อผมนะครับเพราะผมไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็น reset สาม เอา เอาชนกำแพงยังไม่ได้อีกไอ้เหี้ย เออผมลืมบอกไปอย่างนึงนะครับไอ้ sans ที่มันอยู่ตั้งแต่ ต้นคลิปอะเออ ผมมันต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับทุกคน เปิดแสงให้มันนี่ก่อนนะครับ อันนี้เปิดแสงสุดนะครับเผื่อท่านผู้ชมไม่เห็น ต้องเปิดแสงสุดนะครับให้เราไปที่ ตรงนี้นะครับไปเสร็จลิง ก็เห็นคำว่า หนึ่งล้าน love เท่ากับหนึ่ง reset ใช่ไหมให้เราชนด้านข้าง นะครับชนด้านข้างข้างขวานะครับชนไปก็จะมี คำเฮียอะไรไม่รู้นะครับ ซึ่งผมก็อ่านไม่ได้เหมือนกัน ให้เราชนคำนั้นนะครับ ชนเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถเล่นใน sans ตั้งแต่ต้นคลิปได้แล้วโอเค เออเริ่มตัวต่อไปเลยเฮียเสียเวลาชิบหาย เอ่อท่านผู้ชมครับถ้าใครมีโค้ดที่จะ ยังใหม่อยู่ แล้วมันยังใช้ได้อยู่โค้ดเก่าหรือโค้ดใหม่ที่มันยังใช้ได้ เอามาให้ผมนะครับเพราะว่าผมใส่แค่โค้ดเดียวอีแก โค้ดนั้นก็จะไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะจะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเค ซึ่งน่าจะใช้ได้อยู่มั้ง หรือเปล่า ก็ลองใส่ไปดูนะครับโอเคทุกคนแซนเลย ขอหาที่ที่มันนี่กัน ไอ้เหี้ยนี่มันทีมเจโนไม่ใช่เหรอ อันนี้เป็นเจโนธรรมดา อันนี้แบบเฟอร์เทล เอยตัวนี้นะครับ ถ้ามันมาจากไหนก็คือ เป็น เอ่อ โอ้ยเหี้ยเจโนที่มันโดนเชื้อจาก error นะครับ แป๊บนึงกูหาที่รีวิวโอเค เจอที่แล้ว ก็จะมีประมาณนี้นะครับในกระเป๋า ก็ถ้าจะเล่นในโทรศัพท์เนี่ย ก็จะแนะนำให้ skill เอา X brush แล้วก็ X zone แล้วก็ Getter Butter นะครับ ไอ้ Big Getter Butter ไม่ต้องยุ่งนะเพราะแม่ง ถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ย มันจะหลบยากนะครับ มันจะเราจะโดนไปด้วย แต่ว่า Getter Butter เนี่ย มันปล่อยได้รัวๆไง เออ มันกวนตีนดี ถ้าใครอยากกวนตีนนะครับ ก็เล่นตรงนี้ไป กวนตีนนะครับ กวนตีน ถ้าแบบ เฮ้ยแม่งแหลกเลยนะเนี่ย ขนาดโทรศัพท์แม่กูยังโคตรโหดแต่ทำไมมันยังแหลก โอเค ช่างมัน Exo นะครับ ก็จะน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ประมาณนี้ นี่ แต่คือผมกดตัวผมนะครับ อีเชี่ย เอ่อ X เอ่อ to cross fan ก็จะมีประมาณ เอ่อ เท่าไหร่วะ หนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ จอเลย ไงเพื่อน ไงคอแซนเราเป็น ทูคอแซนในเป็นคอแซนธรรมดา อันนี้คือ X brush นะครับ ส่วนใน Getter Butter เรารีวิวไปแล้วแหละ X brush ก็จะเป็นแบบ มีดใหญ่สีแดงเนาะ แล้วก็ตีเสร็จปุ๊บก็จะมีลูกสัญลักษณ์เองนะครับ ก็ damage ระยะไกลนะครับ ไงเพื่อน แต่ว่าของเพื่อนเนี่ย มันจะเป็นแบบ มันจะไม่ได้เป็นสีแดงนะครับ มันจะกลายมันจะเป็นสีเทานะครับ เพื่อนของเพื่อนมันจะเป็นสีเทานะครับ ของเราจะเป็นสีแดง นี่ นี่โคตรแสนเขาเนี่ย มันจะเป็นสีเทานะครับ ทุกคน มันจะเป็นสีเทา ซึ่งไอ้พวกที่ผมรีวิวเนี่ยก็จะเป็นรีเบิร์ดโอเค ตัวต่อไปเลย เอาจริงๆผมก็สงสัยแบบนี้อยู่นะครับกับทุกคนเพราะว่า แม่งอีเวนต์เมื่อไหร่มึงจะมาไว้แก่กูก็อยากเล่นเฟอร์เทลกูก็ แม่งเสียเวลากูไม่เล่นแม่งที่ไหนได้ ตอนนั้นกูไม่รู้ไง ตอนนั้นกูโง่ เออแต่ตอนนี้ เวลาไอทู เฟอร์เทลเออร์เรอร์แซนก็ไม่ได้รีวิวนะครับ อีกแสนหนึ่ง <laughs> อีกแสนเดียวไอ้บ้า อย่าเรียกว่าแสนเดียวเลย อีกหมื่นเดียวแล้วกัน เออ แค่หมื่นเดียว เออท่านผู้ชมครับ ถ้าผมได้หนึ่งล้านเนี่ย ผมยังไม่รีเซ็ตนะครับ ผมจะเล่นใน powerful error sand ก่อนนะครับ โอเค บูสัตว์อะไรไม่รู้แซนจริงๆก็คือ มันแรงนะครับ ไอ้เหี้ยมึงให้กูเล่นดีสัตว์ บนธรรมดาก็สี ขาวนะครับ เออ นี่มีคนแก่ ก็จะมีบูโบนนะครับ ทุกตัวไม่มีบูเบนเลยสัตว์ ให้แนะนำให้เล่น เซตนี้นะครับทุกคน เซตด้านล่างเลย เซตด้านล่าง เล่นเซตด้านล่างนะครับ ก็คือเกเตอร์บัตเตอร์ใหญ่ และเกเตอร์บัตเตอร์เล็ก แต่ถ้าเล่นในคอมเนี่ยมันจะเถื่อนนะครับ เฮ้ยเพื่อน ตัวนี้มัน ก็ ไม่มี skill ที่แบบเจ๋งๆนะครับ skill เดิม แล้ว damage มันเกี่ยวอยู่ที่ damage และ เอช พี ตัวละครนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เอ้ย อย่าพึ่ง ถ้าใครอยากได้โค้ด เนี่ยก็ดู ก็จะคอม เดี๋ยวผมก็คอมเมนต์ให้นะครับ เออ คอมเมนต์ คอมเมนต์ให้นะครับทุกคน ผมคอมเมนต์ให้โค้ดนั่นอะ เออ นะครับ <laughs> อืม ก็คือ อ่า บอกให้แล้วกันเป็น เป็นอย่างนี้นะครับ ทรี เอาไอสัตว์ ไอสัตว์ กูจะพิมพ์อีแก กูจะพิมพ์ กูจะพิมพ์เออ A B C Z ทรี D Horror Horror นะครับ เอาไอ้เหี้ย ตัว R Horror Sans แล้วก็ Event นะครับ อันนี้ผมพูดถูกปะเนี่ย นี่ผมพิมพ์ถูกเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมไปดู YouTube ให้เออ โอเค ก็แป๊บนึงนะครับ ก็ขออภัยตะกี้นะครับ ก็พี่ ก็ มีคนมากวนนะครับ ช่างมัน ไอ้เหี้ยเนี่ยคนกากแม่ง หาเรื่อง หาเรื่องเหรอ ไอ้เหี้ย skill แม่งไม่เหมือนคนกากเลยกากแม่ง skill แบบนั้น ผมนี่โอ้ย ตายเหรอวะ ตายเหรอ เอาสัตว์ยังไม่ตาย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน
เบาๆด้วย
ตะกี้ ตะกี้ กวนๆช่างมัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย